สวัสดีครับ พบกับเรา Ji&joy In Las Vegas อีกแล้วครับผม วันนี้พวกเรามีเมนูมานำเสนอครับ เช่นเดิมครับ ผักสวนครัวบ้านเราอีกแล้วครับผม ไปชมเก็บผักก่อนเลยครับ เราจะมาทำเมนูอะไรนั้น ติดตามชมครับผม สุดยอดแน่ๆวันนี้ ไปเลยครับ ได้มาแล้วครับ โอ้โห เยอะมากครับ เก็บไม่หมดเลยครับ เหลืออีกเพียบเลยครับ โอ้โห กินไงจะหมดเนี่ย มาเก็บช่วยหน่อยครับ นี่อีกสวนหนึ่งฝั่งนี้ครับ โอ้ กินไม่หมดหรอกเนี่ย มาช่วยเก็บหน่อยครับผม มาช่วยเก็บหน่อยครับ คุณกบแล้วก็พี่ปองนะ นี่กะเพราแดงก็มีนี่ โอ้โห นี่กะเพราแดงนี่ หอมฉุนมากนะครับนี่ สุดยอด อ่ะไปลุยเมนูกันครับ มาแล้ว จัดกุ้งครับผมนี่ กุ้งตัวใหญ่ครับผมทำความสะอาดกุ้งก่อนผ่าหลังแล้วก็จัดการเอาตรงดำๆนี่ออกไปก่อนนะครับลุยกันเลย
ก็จะเหลือตัวนิดเดียวไม่น่ากิน
ถูกแล้วอย่างนี้แหละ
หรอ
นี่ นะครับ สุดยอด หัวต้องเอาไปทอดหรือเปล่า อย่างนี้ใช่ป่ะ
อืมนั่นแหละ มันไม่นี่
เอาละครับเรามาดูส่วนผสมของ กะเพรากุ้งกันนะครับนี่พริกกระเทียม ผงปรุงรส ซีอิ๊ว3อย่างนะครับอยู่ในนี้ครับเป็น ซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซีอิ๊วซอสฝาเขียวนะครับพร้อมด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ เอาละครับเรามาผัดกะเพรากุ้งกันไปเลย อ่ะลงไป
ไม่นับกัน อายา
ไม่มีน้ำสักหน่อยเลยนะ
เอาน้ำเหรอ
พอแล้ว มาจานมา เอาจานมาเลย
โอ้ย เอฟเฟกต์
น่ากินไหมอ่ะ
น่ากินมากค่ะตัวโตมากอ่ะ เฮ้ยเหรอ
เสร็จเรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยนาน เอาละครับมาเริ่มเมนูที่2ต่อกันเลยครับ มาดูเมนูที่สองครับผมนี่หัวกุ้งนะ <laughs> คุณจอยจะดีไซน์ทำ ผัดหัวกุ้งผัดพริกเผาครับผมนี่ส่วนผสมก็จะมี กระเทียมพริกป่นนะครับผมแล้วก็น้ำพริกเผา แล้วก็ซอส3อย่างครับมีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวและ ซอสฝาเขียวนะครับเอาละครับเมนูที่2เราไปชมกัน พบกับเมนูที่2ครับผม เมนูแรกผมผัดไปแล้วนะ
อ่ะ
เมนูที่2คุณจอยโชว์ฝีมือครับนั่น
บุย
มีพริกป่นด้วยก็ดูเถอะ
ใช่
จามแน่ก็ดู กระเทียมพริกป่นจามแน่
มาลงเลยค่ะ
อ้าวลงไปเลย
กระตังกองกองเบอร์รี่เรียกความอร่อย
โอ้โหควันอย่างนี้ครับ นั่น
อ๋อยา
ควันต้องอย่างนี้
ว้าว
โอ้โหผัดหัวกุ้ง
อือฮะ
หัวกุ้งผัดพริกเผาเอาพริกเผาลงไปเลยใช่ไหมครับ
เอา พริกเผาไม่ออกครับ
แค่นั้นเลย
แล้วก็เราก็เอาซอสลงไปเลย เสียดายนี่เอาลงให้หมด
พริกเผาลงไปให้หมด ซอสปรุงรส
ซอสด้วย
ต่อด้วยเครื่องปรุงนะครับผมมา
กลิ่นสุดยอด
แค่นั้นเองครับเนี่ย
เสร็จแล้ว
นะครับผัด หัวกุ้งผัดพริกเผาผักเผือกอะไรไม่มีเลยครับพี่น้อง
ไม่
แค่นี้ก็สุกได้กินแล้วครับ
อือฮึ
ควันขโมงโฉงเฉงไปหมดแล้ว
ใช่ วู้ สุกอย่างเนาะ
อีกสักหน่อยนึงอีกสักหน่อยนึงกุ้งอาจจะยังไม่สุกนะ ลองผัดให้กุ้งสุกก่อน
น่ากินมาก
แป๊บนึงแป๊บนึง เอาละครับน่าจะได้แล้ว โอ้เป็นเมนูที่สองนะครับหัวกุ้งผัดน้ำพริกเผาครับสูตรคุณจอยเองครับอาทิโตเป็นตะกินน่ากินมากครับ
เสียดาย ร้อย
จบเมนูที่สองครับ โอ้ น่ากินมากครับ กะเพรา นั่นมีน้ำซอสหน่อยๆอันนี้ด้วย นี่ หัวกุ้งผัดน้ำพริกเผาครับ โอ้โหกุ้งหนึ่งตัวได้2เมนูนะ นั่นแหละครับปาติโต เอาแล้วครับ ชิมกันครับ โอ้โห ผัดกระเพรากุ้งและ หัวกุ้ง หัวกุ้งเลยนะหัวกุ้ง ผัดน้ำพริกเผาครับผมอยากชิมหัวกุ้ง กินได้ทั้งหมดใช่ไหม ลองชิมดูอันไหนที่มันเน้นๆหน่อย ชิมหัวกุ้งแบบอย่างนี้เลยครับผม รสชาติดีอ่ะ ได้ เผ็ด เผ็ดนั่นนี่ ได้ครับ อร่อย โอเคครับขอตัวจัดการก่อน
กินไปเลยกินไปเลย
มาครับ เพื่อนครับกินด้วยกันครับ นี่มีผักมาด้วย ไปครับเพื่อนน่ากินไหมครับ กินด้วยกัน เอาละครับขอบคุณเพื่อนที่ ติดตามนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ เพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายรักทุกคนครับ